Honda Crv Gen สาม ดอกกุญแจหายหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ หลังจากทำการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ลูกค้าดูนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ immo นะ ระบบรีโมทนะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับ บิด on หน้าปัดนะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปกุญแจสีเขียวนะครับ จะกระพริบแบบนี้ ถ้ากระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immo ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Immobilizer เรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับ กุญแจถูกโปรแกรมหนึ่งดอกนะครับ ผมได้ทำการรีเซ็ตให้กุญแจเก่าที่หายนำมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับ จะสตาร์ทได้เฉพาะกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้ดอกเดียวเท่านั้นนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ ล็อก เปิดปกตินะครับ รีโมทก็ทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda Crv Gen สาม นะครับ หรือ Gen อื่นๆนะครับทำกุญแจรถหาย หรือทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ